ฮุนไดปังไม่เลิกน้องสองผลงานโคตรดีพาฮุนไดชนะ AI Paper 3-1 เซตเกมนี้เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับและรายละเอียดเกมจะเป็นอย่างไรนะครับวิเคราะห์ตัวผู้เล่นแต่ละคนวันนี้ผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมถึงตารางคะแนนณตอนนี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างของโคโววีลีกบอกได้เลยว่าฮุนไดนำจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นอย่างแน่นอนนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับในเกมที่ฮุนไดนะครับเจอกับ AI Paper ฮุนไดบุกไปเยือนนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฮุนไดเนี่ยเอาชนะไปได้ 3-1 เซตครับซึ่งก็ต้องบอกกันตรงๆว่าฮุนไดเนี่ยครับตามหน้าเสือเนี่ยดูดีกว่าทางด้านของ AI Paper อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นทีมจ่าฝูงเจอกับทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเนี่ยแต่พอเล่นไปแล้วครับแหม AI Paper ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพื่อนนะมีทำให้ฮุนไดเรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับในเซตที่2ในเซตที่3นะครับแข่งกันถึงดิวนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าฮุนไดวันนี้นะครับด้วยศักยภาพการเล่นทุกสิ่งทุกอย่างฮุนไดทำได้ดีกว่า AI Paper นะครับก็เลยจบไปที่ 3-1 เซตนะครับโดยเซตแรกครับเป็นฮุนไดเนี่ยเอาชนะไปได้แบบสบายๆเลยนะเพื่อนครับ 25-9 ครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเหนือเหนือเลยนะทุกสถิติของฮุนไดเนี่ยทำได้ดีกว่า AI Paper ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆในเซตแรกนะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยต้องยกเครดิตให้กับฮุนไดเลยนะครับเล่นดีทุกคนรวมถึงทางด้านของ AI Paper ครับผมมองว่าพวกเขาก็ดูจะเพลี่ยงพล้ำพอสมควรนะในมุมมองของโอ๊กนะครับในเซตแรกนะครับสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเกมนี้ก็ทำได้ดีครับในเซตแรกนะครับสำหรับทางด้านของฮุนไดนะครับนี่ครับตารางสถิติที่โอ๊กขึ้นให้เพื่อนดูเนาะการโจมตีฮุนได16เลยนะครับ AI Paper โจมตีแค่8เท่านั้นส่วนในเรื่องของการเสิร์ฟเอสครับฮุนได2 AI Paper 0นะครับการบล็อกฮุนได3 AI Paper 0แล้วก็ในเรื่องของการทำผิดพลาดครับ AI Paper 4ทางด้านฮุนไดผิดพลาดเพียงแค่1แต้มเท่านั้นนะครับแต่ว่าครับแหม AI Paper พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับโอ๊กเนี่ยคุยกับเพื่อนๆไว้ว่าในเซตแรกระหว่างไรนะคือชนะแบบเนี้ยน่าจะ 3-0 น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่สุดท้ายครับเพื่อนๆโอ้โหเซตที่2กลายไปเป็น AI Paper ครับเฉือนเอาชนะร่างฮุนไดไปได้ 31-29 เซฟเกมเนี้ยเซตเนี้ย ดวลกันสนุกนะครับดูจากสถิติที่โอ๊คขึ้นให้นะครับเป็นฮุนไดเนี่ยโจมตีเยอะกว่านะ21 แต้มนะครับ AI Paper 19 แต้มเท่านั้นส่วนในเรื่องของการเสิร์ฟเอส AI Paper 2นะครับฮุนได1แล้วก็ในเรื่องของการบล็อก 3-3 เท่ากันนะครับส่วนความผิดพลาดเนี่ยฮุนไดผิดพลาดเยอะเพื่อนๆเซตเนี้ยฮุนไดผิดพลาดไป 7 ส่วน AI Paper เนี่ยผิดพลาดเพียงแค่ 4 เท่านั้นนะครับทำให้ AI Paper เนี่ยอาศัยความผิดพลาดของฮุนไดแล้วก็ปิดเกมนี้ไปได้นะครับในเซตที่ 2 ชนะไป 31-29 นะครับซึ่งถ้ามองกันตรงๆแล้วเนี่ยเซตเนี้ย AI Pepper เล่นดีมากๆเล่นดีแบบเล่นดีจริงๆนะครับแก้เกมมาจากเซตแรกคือดึงโมเมนตัมตัวเองกลับมาได้ดึงสภาพจิตใจตัวเองกลับมาได้ดีมากๆในเซตที่2นะครับทีนี้ครับมาในเซตที่3ครับอันนี้ก็ต้องชื่นชม AI Pepper อย่างหนึ่งว่าพวกเขาเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเลยนะจากเซต2ไล่มาเซต3นะครับพวกเขานำทางด้านของฮุนไดเนี่ยมาตลอดเลยนะครับแทบจะตลอดทั้งเกมนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นฮุนไดครับที่ปาดได้ครับอันนี้ต้องชื่นชมว่าฮุนไดสปิริตทีมดีมากๆนะครับความกลมเกลียวภายในทีมเนี่ยฮุนไดเป็นทีมที่ความสัมพันธ์ภายในทีมดีมากๆครับถึงแม้ว่าทาง AI Pepper ได้ set point แล้วนะ แต่ภาษากายของผู้เล่นของทีมฮุนไดเนี่ยก็ยัง happy กันอยู่ทุกคนก็ยังแบบสนุกสนานกันยังมีอารมณ์ร่วมกับเกมไม่ได้กดดันกันเองไม่ได้แบบสีหน้าสีตาเครียดอะไรแบบนี้ทำให้สุดท้ายครับเป็นฮุนไดสามารถพลิกเอาชนะไปได้ 28-26 นะครับรายละเอียดเกมก็อย่างที่โอ๊คบอกกันไปก็ส่วนใหญ่เป็น AI Pepper ขึ้นนำคือจะมีจังหวะฮุนไดนำบ้างเล็กๆนะถ้าโอ๊คจำไม่ผิดแต่ว่าสุดท้ายเป็น AI Pepper เนี่ยที่นำได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าสภาพจิตใจของฮุนไดก็ปาดมาได้ในเซตนี้นะครับสถิติอย่างที่ขึ้นให้ครับการโจมตีนะครับเป็นทางฝั่งฮุนได20 AI 18 นะครับการเสิร์ฟเอสไม่มีเลยนะครับเกมบล็อกครับ AI 3 นะครับฮุนได1ส่วนความผิดพลาดครับเป็นฮุนไดครับแค่ 5 ส่วน AI Pepper 7 เลยนะครับอันนี้ก็วัดกันที่ความผิดพลาดด้วยนะซึ่งเป็น AI Pepper ที่ผิดพลาดมากกว่าในเซตที่3นะครับแล้วเกมเซตที่3เนี่ยโอ๊กว่าเป็นจุดสำคัญมากๆเพื่อนๆเป็นจุดไคลแม็กซ์เป็นจุดที่ทำให้ชี้วัดเลยแหละว่าทีมไหนจะชนะนะครับถ้า AI Pepper ชนะได้นัดนี้โอ๊กว่าฮุนไดเนี่ยก็อาจจะแพ้เลยก็ได้นะครับถ้าเซตใน AI Pepper เอาชนะได้เนาะแต่สุดท้ายมันกลายเป็นว่าฮุนไดสามารถเอาชนะไปได้เลยทำให้ AI Pepper ไม่สามารถพลิกโมเมนตัมกลับมาได้ครับคือใจเสียคือได้ AI Pepper ขึ้น2ก่อนนะโอ้ว่าฮุนไดก็เหนื่อยเหมือนกันแต่พอมาเป็นฮุนไดชนะไปได้เนี่ยเซตที่4 AI Pepper ก็ขุดลำบากแล้วเพื่อนๆเพราะว่าด้วยตัวศักยภาพก็สู้กันยากอยู่แล้วนะครับเอาจิตใจมาสู้แล้วจิตใจดันไปเขาเรียกว่าพลาดในช่วงปลายเซตเนี่ยครับก็เลยทำให้จบไปนะครับในเซตที่3เป็นฮุนไดชนะแล้วก็นำ 2-1 นะครับแล้วเซตที่4ครับก็เป็นทางด้านของฮุนไดครับเอาชนะไปได้แบบสบายๆเพื่อนๆ 25-19 นะครับอันนี้อกมองว่าชิวๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรที่หนักหนาสาหัสอะไรฮุนไดก็นำมาตลอดนะครับมีจังหวะที่ AI Pepper ไล่ขึ้นมาบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นฮุนไดที่นิ่งกว่าแล้วก็ปิดเกมไปได้อย่างที่แบบอาจจะไม่ได้ สบายๆขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าฮุนไดก็ยังคงเป็นไปตามมาตรฐานยังคงทำฟอร์มตัวเองได้ดีนะครับเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ช่วยกันเล่นได้ดีวันนี้นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับลิเบโร่ของเขา นะครับวันนี้ทางฮุนไดเนี่ยลิเบโร่ทำได้ดีมากๆนะครับคิมยองยอนนะครับถือว่าเป็นคนที่ผลงานดีมากๆวันนี้ช่วยน้องสองได้เยอะนะครับช่วยเกมรับช่วยกันได้ดีนะครับแล้วก็ได้ MVP ไปด้วยในเกมนี้นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นนะครับอย่างทางด้านของฮโยจินและดายอนเนี่ยว่าวันนี้พวกเขาก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่โอเคอยู่นะครับ middle block ก็เป็น middle block ที่ดูดีที่สุดในลีกนะในมุมโอ๊กนะครับดายอนกับทางด้านฮโยจินนะครับส่วนทางด้านหัวเสานะครับก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นอยู่พอสมควรนะมีจังหวะที่โคมินจีลงมาบ้างมีจียุนลงมาบ้างมีจังหวะที่ถอดน้องสองออกไปพักบ้างแล้วก็มีจังหวะที่ส่งโกเยริมลงมาเล่นบ้างนะครับซึ่งก็ถือว่าผสมผสานลงตัวกันได้ดีในระดับหนึ่งนะครับอาจจะมีการแก้เกมระหว่างเกมด้วยนะครับซึ่งโค้ชก็ถือว่าแก้เกมได้ดีจบด้วยชัยชนะนะครับส่วนผลงานน้องสองของเราวันนี้ครับก็เกมรับครับยังคงหนักแน่นเหมือนเดิมส่วนเกมรุกก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับช่วยทีมได้เยอะจังหวะการเข้าโจมตีจังหวะการเขาเรียกว่าพอได้แต้มแล้วน้องสองดึง passion ขึ้นมานะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยขวัญและกำลังใจกลับมาหลายๆลูกเลยเพื่อนเราจะเห็นว่าพอน้องสองตีได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่น้องสองก็มีความสะใจนะแล้วก็เขาเรียกว่าวิ่งไปทั่วสนามเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ปลุกความฮึกเหิมในตัวขึ้นมาด้วยนะครับทำให้ฮุนไดเนี่ยไม่ย่อท้อจริงๆในเซตที่3เนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ไปแล้วนะแต่ก็ด้วยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยปลุกไฟในตัวปลุกเขาเรียกว่าปลุกสปิริตในทีมออกมาจนสุดท้ายก็ผ่านมันไปได้นะครับน้องสองก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับอย่างที่บอกไปเกมรับเกมรุกแล้วก็สปิริตในตัวน้องสองเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับจบเกมนี้ไปครับก็สถิติที่โอ๊คขึ้นให้ครับหลังเกมครับก็เป็นทางด้านฮุนไดเนี่ย โจมตีไป71นะครับ AI Paper โจมตีไป59เกมบล็อกครับบล็อกไปอย่างละ9เท่ากันนะครับทั้ง2ทีมเนาะส่วนเซิร์ฟ ace ครับเป็นฮุนไดเซิร์ฟ ace ไป6นะครับ AI Paper เซิร์ฟ ace ไป2ความผิดพลาดครับ AI Paper ผิดพลาด21เลยนะฮุนไดผิดพลาดเพียงแค่15เท่านั้นนะครับก็วัดกันในหลายๆจุดก็ถือว่าฮุนไดเนี่ยดีกว่าแทบจะทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่เกมบล็อกที่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับส่งผลให้ตารางคะแนนณตอนนี้เพื่อนๆเป็นทางด้านของฮุนไดครับทิ้งห่างฮึงกุ๊กเลยนะทิ้งไปแล้วนะครับ8แต้มเพื่อนๆเนี่ยครับตามตารางที่โอ๊คขึ้นให้ครับ58ต่อ50นะครับตามลงมาเป็น GS Caltex 43แล้วก็ Red Spark 36ครับ IBK 33 High Pass 25 และ AI Paper ยังหยุดอยู่ที่7แต้มนะครับโอ้โหก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของฮุนไดครับตอนนี้ครับชนะรวด5นัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฮุนไดตอนนี้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากๆนะครับผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเนาะคู่ NEC Red Rocket กับ Toyota Auto Body 10 โมงเช้านะครับแอดน่าจะเข้ารายการสักประมาณเกือบๆ10 โมงมาพูดคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูวอลเล่กันไปยาวๆนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงนี้แอดก็จะทำเรื่องของฟุตบอลผสมผสานกันไปด้วยนะครับอย่างไรก็ใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ